ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องพุทธศิลป์ล้ำค่า กับ A Amulet online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระสุดยอดหายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์จิ๋ว แห่งเมืองกำแพงเพชร ครับ เรามาทราบประวัติของพระกำแพงซุ้มกอกันก่อนนะครับ พระกำแพงซุ้มกอ จัดอยู่ในสุดยอดพระเครื่อง ที่อยู่ในชุดพระเบญจภาคี ที่สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัย เมื่อครั้งครองเมืองชากังราว หรือปัจจุบันเป็นก็คือเมืองกำแพงเพชร เป็นพระเครื่องที่ตามประวัติกล่าวว่าปลุกเสกโดยพระฤาษี มีอายุการสร้างถึงปัจจุบันประมาณเจ็ดร้อยปี พุทธศิลป์นะครับเป็นรูปแบบศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากลังกา องค์พระนะครับจะมีความสง่างดงาม พระอุระผึ่งผายนะครับ ประทับนั่งปางสมาธิอยู่ในซุ้มรูปกอไก่ ซึ่งซุ้มรูปกอไก่นี้มีทั้งแบบมีลายกนกและไม่มีลายกนก ซึ่งจากพุทธศิลป์เนี่ยนะครับ รูปแบบที่ไม่มีลายกนกจะสร้างก่อนแบบมีลายกนกนะครับ แล้วก็พัฒนาแบบมีลายกนกต่อมา แม่พิมพ์นะครับมีทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ขนมเปี๊ยะ แล้วก็พิมพ์พัดใบลาน เนื้อพระจะเป็นแบบเนื้อดินเผานะครับ เป็นเนื้อดินผสมว่าน และเกสรดอกไม้ จึงมีความละเอียดหนึบนุ่มนะครับ ภายในเนื้อพระเนี่ยจะปรากฏเม็ดแดงๆที่เรียกว่าว่านดอกมะขามนะครับ ปรากฏอยู่กับ เนื้อพระทั่วไปนะครับ พุทธคุณถือว่าเยี่ยมยอด ในด้าน เมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์ และความมีสิริสวัสดิมงคลนะครับ เป็นพระเครื่องที่ ผู้คนเสาะหาแล้วก็ได้รับความนิยมสูงนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมพุทธลักษณะ โดยรวมของ พระกำแพงซุ้มกอกันนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบนะครับ ด้านหน้านะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์จิ๋วนะครับ แต่ก็เป็น พิมพ์เล็กที่มีพุทธลักษณะงดงามนะครับ มี ลายกนกนะครับ เราจะเห็นความคมชัดลึกชัดเจน นะครับ ประทับนั่งบนฐาน กลีบบัวเล็บช้างนะครับ ห้ากลีบ ด้านหลังเป็นแบบ หลังเรียบนะครับ เรามาดูทีละด้านกันนะครับ อันนี้เป็นพุทธลักษณะโดยรวมนะครับ พระองค์นี้มีความ สมบูรณ์งดงามนะครับ มีมิติ ความคมชัดลึกเนี่ยงดงามเลยนะครับ มีการแกะ นะครับ ขอบ ผนังนะครับ ประภามณฑลแล้วก็องค์พระนะครับ ไล่สเต็ปกัน อย่างงดงามนะครับนะครับ เนื้อดินมีความ แห้งเก่านะครับ ปรากฏ คราบกรุอยู่ตามซอกเนื้อพระ ทั่วไปนะครับ องค์นี้จะมี ยางไม้นะครับ เคลือบอีกชั้นหนึ่งนะครับ แสดงว่าเป็นพระที่ เคยถูกพกพานำติดตัวในสมัยก่อนนะครับ นะครับ ครับเนี่ยนะครับยาง ไม้นะครับ ก็ค่อยๆล่อนลอกออกไปนะครับ แต่ก็ยัง มีอยู่นะครับคราบกรุ ก็เห็นชัดลึกนะครับเกาะอยู่ตามซอกลึกทั่วไป จุดที่โดนสัมผัสก็มีความมันวาวขึ้นมานะครับ พระองค์นี้โดยรวมก็ยัง สภาพเดิมๆนะครับ ตรงนี้เป็นการ แตกของเนื้อพระนะครับ จะเป็นชั้นๆนะครับ ซึ่งเป็นพระเก่า นะครับ ก็จะมีลักษณะเช่นนี้นะครับ ถือว่ามีธรรมชาติโดยรวมเนี่ย ให้ดูครบเลยนะครับ ลักษณะแม่พิมพ์นะครับ มีความงดงามชัดเจน นะครับ ท่านจะเห็นได้จาก ความคมชัดลึกนะครับ ของพระนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระ ประภามณฑลนะครับ แล้วก็ซุ้มนะครับ อันนี้เป็นซุ้มแบบ มีลายกนกนะครับ นะครับ ชัดมากนะครับมิติ ของพิมพ์พระชัดเจนนะครับอันนี้เป็น ด้านหน้านะครับด้านหน้า ลองดูด้านหลังนะครับความละเอียดหนึกนุ่มของเนื้อพระ นะครับ อันนี้เป็น ชั้นลึกสุดนะครับ แล้วก็คลุมด้วยคราบกรุนะครับ แล้วก็ยางไม้อีกชั้นหนึ่ง นะครับ ที่เป็นร่องที่ มีรอย แตกนิดหน่อยนะครับ ทำให้เห็นว่าเนื้อพระเนี่ยเป็นชั้นนะครับ คราบกรุยางไม้นะครับ มีความละเอียดหนึกนุ่ม มีเม็ดสีแดงๆนะครับที่เรียกว่าว่านดอกมะขาม กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ นี่เป็นด้านหลัง ลักษณะหลังเรียบนะครับ ท่านลองชมด้านข้างนะครับมิติ ความคมชัดลึกด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ตัด เรียบร้อยดีมากนะครับ นะครับ มีมิตินะครับในการแกะพิมพ์ ชัดเจนนะครับผนัง องค์พระ นะครับซุ้ม พระกำแพงซุ้มกอเนี่ยนะครับซุ้มจะ เซฟองค์พระได้นะครับ หมายความว่าซุ้มที่เป็นขอบ จะสูงนะครับ แล้วก็มีผนังพระ นะครับองค์พระลึกอยู่ด้านใน นะครับ ตรงนี้คือยางไม้นะครับ แสดงว่ามีการนำขึ้นจากกุแล้วก็เคลือบด้วยยางไม้นะครับ หรือว่าลักนะครับ ถ้ามีลักก็ใช้ลักนะครับอันนี้เป็นยางไม้ แล้วก็นำพกพาติดตัวนะครับเพื่อไม่ให้ พระชำรุดเสียหายนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น ความรู้นะครับตั้งแต่สมัยอดีตนะครับในการที่จะ รักษาเนื้อพระนะครับแสดงให้เห็นว่า พระเครื่องเนี่ยนะครับมีทั้ง คุณค่า และราคามาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ ครับพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์จิ๋วเนี่ยเป็นพระเครื่องที่ หายากพบเห็นได้น้อยนะครับ แล้วก็ทรงคุณค่า นะครับ วันนี้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ เพื่อเป็นการ แบ่งปันความรู้กันนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามหาพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึก พระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet ออนไลน์ ออนไลน์แมกกาซีน สื่อกลางการ ปล่อยเช่าโชว์ ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จาก หนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จ ที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ